สวัสดีครับสำหรับคลิปนี้ก็เป็น อี พี ที่ สิบ แล้วนะครับ ในการใช้งาน GitHub นะครับ ในคลิปนี้นะครับจะมาแนะนำวิธีการเปลี่ยนรูปโปรไฟล์นะครับ หรือว่าวิธีการเปลี่ยน ชื่อ User นะครับที่เราใช้งานนะครับ ซึ่งปกติแล้วนะครับ เวลาเราใช้ GitHub เนี่ย ชื่อ User ก็จะเอาชื่ออีเมลของเรานั่นแหละนะครับ ที่เราสมัครนั่นแหละนะครับ มาทำเป็นชื่อ User นะครับ แต่ถ้าเราอยากเปลี่ยนเนี่ยนะครับต้องคิดให้ดีๆนะครับ ก็คือต้องตัดสินใจเปลี่ยนตั้งแต่สมัครใหม่ๆนะครับ ไม่ใช่ว่าไม่ใช่ว่ามีงาน ที่มีการนำลิงก์ไปใช้ต่างๆ แล้วค่อยมาเปลี่ยนภายหลัง มันก็จะทำให้งานเหล่านั้นนะครับ ไม่สามารถใช้งานได้ไม่เชื่อมโยงไม่ได้นั่นเองนะครับ เดี๋ยวมาดูว่าถ้าอยากเปลี่ยนทำยังไงบ้างนะครับอันดับแรกเปลี่ยนรูปก็ได้นะครับ มาคลิกที่รูปของเราตรงนี้ก่อนนะครับ แล้วมันจะมีคำว่า your profile นะครับ แล้วก็คลิกไปที่ your profile นะครับ จากนั้นนะครับเนี่ยก็จะเห็นรูปนี้ change your avatar นะครับเนี่ยเราก็สามารถคลิกนะครับไปที่รูปนี้เลยนะครับ พอคลิกเสร็จนะครับ มันจะมาที่หน้า edit นะครับ เราก็คลิกไปที่ edit แล้วก็เนี่ยครับ remove photo หรือ upload photo นะครับเนี่ยเราอาจจะไปเปลี่ยนรูปใหม่ของเราเข้ามาใส่ได้เลยนะครับ ผมจะลองเปลี่ยนเป็นรูป นี้ก็แล้วกันนะครับ ก็อัปโหลดเข้ามานะครับ เสร็จแล้วก็ set new profile picture อย่างเงี้ยนะครับ เนี่ยเราก็จะได้ภาพใหม่มาแล้วนะครับ แต่ก็ต้องรอให้มัน อัปเดตนิดหนึ่งนะครับ ไม่ใช่ว่าใส่ปุ๊บเปลี่ยนปั๊บตรงนี้นะครับ ให้มันอัปเดต แต่ถือว่าตอนนี้มันมันเช้งแล้วนะครับ จากนั้นนะครับถ้าเราต้องการนะครับจะเปลี่ยนชื่อนะครับ user ของตัวเองนะครับ ให้ท่านมาที่เมนูที่ชื่อว่า account ตรงนี้นะครับ นี่คลิกไปที่ account ตรงนี้นะครับ จากนั้นนะครับมาเลื่อนมาด้านบนนะครับ มันจะมีคำว่า change username นะครับ ตรงนี้นะครับ account change username ให้เราคลิกเข้าไปที่ change username นี่นะครับ เสร็จแล้วก็นะครับลองอ่านดูก่อนนะครับ เขาบอกว่าถ้าคุณมีการเปลี่ยนแปลงนะครับ มันจะทำให้เกิดอะไรบ้างนะครับ ไม่สามารถ redirect own profile page นะครับ หมายความว่าที่เราเคย ทำ repo ทำลิงก์ทำอะไรต่างๆ ที่เรานำไปใช้นะนะครับ มันจะไม่สามารถเปิดลิงก์นั้นได้อีกแล้วนะครับ เปิดไซต์นั้นอะไรเงี้ยนะครับ หรือ สิ่งต่างๆที่เราใช้จากโปรไฟล์เดิมนะครับ จากชื่อเดิมโปรไฟล์เดิมมันจะใช้ไม่ได้นะครับ ถ้าคุณนะครับยอมรับนะครับ and understand let's change username นะครับเราก็คลิกเข้าไปเปลี่ยนตรงนี้ได้เลยนะครับ แต่ถ้าเรานะครับแค่อยากรู้เฉยๆก็ก็ไม่ต้องเปลี่ยนนะครับ แต่ถ้าอยากเปลี่ยน แนะนำว่าให้เปลี่ยนตั้งแต่แรกนะครับ ตั้งแต่สมัครกิจได้แล้ว นะครับ แล้วก็ อยาก rename รีอะไรก็รีให้เรียบร้อยตั้งแต่แรกนะครับ ไม่ใช่ว่าเรามีไฟล์มีข้อมูลแล้วแล้วค่อยมาเปลี่ยนทีหลังเนี่ยมันก็จะกระทบข้อมูลเดิมของเรานะครับ แต่ที่นี่ก็คือนะครับวิธีการเปลี่ยน user เปลี่ยนตรงนี้เปลี่ยนนะครับ ตัวรูปไอคอนก็เปลี่ยนตรงนี้นะครับโปรไฟล์นะครับสำหรับใครที่หาวิธีเปลี่ยนก็เข้ามาเปลี่ยนตรงนี้ได้นะครับ ก็มาแนะนำเพียงแค่นี้นะครับ สวัสดีครับ